นิทานเรื่อง ลูกเปลี่ยนไป กาลครั้งหนึ่ง มีบ้านหลังหนึ่งที่เคยอบอุ่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บ้านหลังนี้เป็นของนายผินและนางจิต สองสามีภรรยาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานกว่า 30 ปี ทั้งคู่มีลูกชายคนเดียวชื่อพงศ์ซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยเป็นเด็กเรียบร้อย อ่อนน้อมและรักครอบครัวมาก แต่เมื่อพงศ์เติบโตและได้ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพ เขาก็เริ่มห่างเหิน เปลี่ยนไปเป็นคนพูดน้อย หงุดหงิดง่าย และมักพูดจาเสียงแข็งเมื่อกลับมาหาพ่อแม่ที่บ้าน แม่จะถามอะไรเยอะแยะเนี่ย งานมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วป่ะ พงศ์พูดใส่แม่เสียงดัง หลังจากที่เธอเพียงแค่ถามว่าเขาทำงานเหนื่อยหรือเปล่า นางจิตเสียใจที่ได้ยินลูกชายพูดแบบนั้น แต่เธอก็ไม่กล้าต่อว่าลูกชาย และคิดว่าเขาคงเหนื่อยจากงานจริงๆ ส่วนนายผินผู้เป็นพ่อก็เอือมระอากับลูกชาย เพราะไม่ว่าจะบอกจะเตือนยังไง นายพงศ์ก็ไม่สนใจ แถมยังขึ้นเสียงใส่พ่อกับแม่และปิดประตูห้องใส่อีกด้วย หลายเดือนผ่านไป พงษ์ย้ายกลับมาอยู่บ้านเพื่อเตรียมตัวแต่งงานกับเกดแฟนสาวของเขา บรรยากาศภายในบ้านก็ค่อยๆเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะ ก็กลับกลายเป็นความเงียบงันปนความอึดอัด ทุกครั้งที่นางจิตพยายามพูดคุยกับลูกชาย พงษ์มักจะตอบกลับมาสั้นๆ หรือบางครั้งก็หงุดหงิดใส่โดยไม่มีเหตุผล พงษ์ข้าวเย็นวันนี้ลูกอยากกินอะไร เดี๋ยวแม่ทำให้ ผมยังไม่หิวอ่ะ ถ้าผมหิวเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกแล้วกัน พงษ์ตอบแม่ไปโดยที่ตัวเองกำลังจดจ่ออยู่กับงานที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ นายผินเห็นลูกชายเอาแต่ทำงานโดยไม่ได้สนใจความห่วงใยของแม่ก็ตำหนิลูกชายขึ้นมา ไอ้พงษ์เอ็งช่วยหยุดจ้องหน้าคอมแล้วหันมามองหน้าพ่อกับแม่ก่อนได้ไหม แม่เขาถามเพราะเป็นห่วงเอ็งนะ เห็นเอ็งทำแต่งาน กินข้าวไม่ตรงเวลา แม่ก็อยากทำของอร่อยๆให้เอ็งกินบ้าง พงษ์หยุดพิมพ์งานหน้าคอมและหันไปมองหน้าพ่อกับแม่ด้วยความไม่พอใจ นี่พ่อจะหาเรื่องอะไรผมอีกเนี่ย ผมก็ตอบแม่ไปแล้วไงว่ายังไม่หิว เรื่องแค่นี้จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไม นี่ผมเร่งทำงานส่งลูกค้าอยู่นะพ่อ เอ็งเห็นงานสำคัญกว่าความรู้สึกของแม่เอ็งหรือไงฮะ เมื่อก่อนตอนเอ็งยังเด็กอ่ะ เอ็งไม่ได้งี่เง่าแบบนี้เลยนะ พ่อก็แค่อยากให้เอ็งอ่ะมีเวลาให้พ่อกับแม่บ้าง มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา พูดคุยกันตามประสาพ่อแม่ลูก ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะก็จะได้ช่วยเหลือกันไง สองพ่อลูกมีปากเสียงกันจนนางจิตต้องเข้ามาห้ามทั้งสองคนเอาไว้ จากนั้นพงก็ถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกลับเข้าไปในห้องนอนแล้วปิดประตูเสียงดังใส่พ่อกับแม่ นางจิตหันไปพูดกับสามีบอกให้ใจเย็นๆ เธอเข้าใจความรู้สึกของลูกชายที่กำลังเครียดเรื่องงานที่มีปัญหา ส่วนนายผินก็ได้แต่ถอนหายใจ เขารู้สึกสงสารภรรยาที่ถูกลูกชายเมินเฉย และพูดจาไม่รักษาน้ำใจคนในครอบครัวเลยแม้แต่น้อย หลังจากงานแต่งงานของพงษ์กับเกดผ่านพ้นไป เกดก็ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันที่บ้าน ความห่างเหินในครอบครัวของพงษ์ก็ยิ่งชัดเจนขึ้น นางจิตพยายามเอาใจใส่ดูแลลูกชายและลูกสะใภ้ ทั้งเรื่องอาหารการกินและความเป็นอยู่ แต่เกดกลับดูเมินเฉย และบางครั้งก็แสดงสีหน้าท่าทางไม่พอใจ พี่พงษ์แม่พี่เข้ามาในห้องอะไม่เคาะประตูอีกแล้วนะ ฉันไม่ชอบเลยอะ เขาคงลืมไปมั้งว่าเกดย้ายมาอยู่ด้วยแล้วอะปกติแม่ก็เคาะบ้างไม่เคาะบ้าง เขาก็มาทำความสะอาดในห้องให้เป็นประจำนั่นแหละ งั้นพี่ก็บอกแม่ด้วยนะว่าให้เคาะประตูก่อนอะถ้าไม่จำเป็นอะก็ไม่ต้องให้แม่เข้ามาในห้องหรอก เดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ ฉันไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในห้องส่วนตัว เดี๋ยวพี่จะบอกแม่ให้เองนะ ด้านนอกห้อง นางจิตที่บังเอิญได้ยินพงษ์กับเกดคุยกันเข้าพอดี ก็ทำให้เธอรู้สึกผิดและเสียใจอยู่ไม่น้อยที่สร้างความอึดอัดใจให้กับลูกๆ เย็นวันหนึ่ง นางจิตจัดโต๊ะอาหารพร้อมกับยกกับข้าวหลายอย่างมาวางที่โต๊ะ เธอตักแกงส้มของโปรดลูกชายเอาไว้ให้ โดยมีนายผินคอยช่วยตักข้าว จิต เอ็งไปเรียกลูกให้ลงมากินข้าวเถอะ เดี๋ยวตรงเนี้ยพี่จัดการเอง จ้ะพี่ นางจิตเดินขึ้นไปบนบ้าน และระหว่างที่เธอกำลังจะเคาะประตูเรียกลูกชายและลูกสะใภ้ เธอก็ชะงักไปเพราะนึกได้ว่า เกดไม่ชอบให้เธอเข้าไปวุ่นวายในห้อง นางจิตนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะตัดสินใจเคาะประตูเพื่อเรียกพงกับเกด พง เกด อาหารเย็นเสร็จแล้วนะลูก ลงมากินข้าวด้วยกันนะ สักพัก เกดเดินออกมาเปิดประตูด้วยสีหน้าแววตาที่ดูเย็นชา เกดกับพี่พงษ์ยังไม่หิวค่ะแม่ พอดีเราสองคนต้องเร่งทำงานส่งลูกค้าก่อนทุ่มหนึ่งอ่ะ แม่กับพ่อกินไปก่อนได้เลยนะคะ พักก่อนไม่ได้เหรอลูก แม่เห็นลูกสองคนทำงานตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย เนี่ย แม่ทำแกงส้มของโปรดเจ้าพงกับผัดสตอของโปรดเกดด้วยนะลูก ลงไปกินข้าวด้วยกันสักแป๊บหนึ่งก่อนนะลูกนะ เกดถอนหายใจก่อนจะหันไปบอกพงษ์ว่าแม่ตามให้ลงไปกินข้าว แต่พงษ์ไม่สนใจ เขายังคงทำงานต่อ เกดจึงหันมามองหน้านางจิตแล้วบอกกับเธอว่า แม่เห็นหรือยังคะว่าเราสองคนกำลังยุ่งอยู่จริงๆอะ งานของพวกเราอะมันทำไม่เป็นเวลาเวลาหรอกนะคะ เมื่อก่อนตอนอยู่กรุงเทพอะพวกเราก็อยู่กันแบบนี้ งานเสร็จก็ค่อยไปหาข้าวกิน แม่ไม่เห็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยก็อีแค่ไม่ลงไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา แม่ไม่เบื่อบ้างหรอคะที่ต้องมาคอยตามเราสองคนให้ลงไปกินข้าวอะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอะหนูขอตัวไปทำงานต่อนะคะ แม่กับพ่อกินกันไปก่อนได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ เกดพูดจบก็ปิดประตูห้องแล้วกลับไปนั่งทำงานต่อ ปล่อยให้นางจิตยืนน้ำตาคลออยู่หน้าห้องตามลำพัง เจตนาของเธอเพียงแค่อยากให้ลูกๆได้มีเวลาพักกินข้าว และได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตาบ้าง แต่ลูกๆกลับไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้ และมองว่างานสำคัญที่สุด นางจิตและนายผินจึงต้องมานั่งกินข้าวด้วยกันสองคนท่ามกลางความเงียบเหมือนเช่นทุกครั้ง เช้าวันหนึ่ง ขณะที่นางจิตกำลังกวาดลานบ้าน จู่ๆเธอก็เวียนหัว แขนขาอ่อนแรงและเป็นลมหมดสติไป นายผินที่กำลังให้อาหารไก่อยู่ตรงนั้นได้ยินเสียงดังตุบก็หันไปเห็นเข้า จึงรีบเข้าไปดูภรรยา และร้องเรียกเธอด้วยความตกใจ ส่วนพงษ์กับเกดที่กำลังกินข้าวอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงนายผินเรียกนางจิตเสียงดังก็รีบออกไปดู พงษ์เห็นแม่หมดสติและมีเลือดไหลที่ศีรษะ ก็รีบเข้าไปดูแม่และพาเขาไปส่งโรงพยาบาลทันที เมื่อมาถึง นางจิตถูกพาตัวเข้าห้องฉุกเฉินทันที ส่วนนายผิน พงษ์และเกดรออยู่หน้าห้องด้วยความเป็นห่วง โดยเฉพาะพงษ์ที่นั่งไม่ติด เอาแต่เดินไปเดินมาและดูท่าทางใจร้อน อยากจะเข้าไปในห้องเพื่อดูอาการแม่ ทำไมอยู่ๆแม่ถึงเป็นลมแบบนั้นนะพ่อ แล้วพ่อมัวทำอะไรอยู่อ่ะทำไมไม่รีบไปช่วยแม่ตอนเป็นลม ใครจะคิดว่าแม่เองจะเป็นลมล้มลงไปตอนนั้นนะเฮ้อ พอพ่อเห็นนะก็รีบวิ่งไปดูแม่เองเลยนะ ก็พ่อปล่อยให้แม่ทำงานบ้านทุกวันน่ะ แม่ต้องตื่นเช้าเตรียมข้าวเตรียมยาให้พ่อทุกเช้าเลยไม่ใช่หรือไง แม่ก็เหนื่อยสิ เอ็งจะไปรู้อะไรวะไอ้พงษ์ พ่อไม่เคยให้แม่เองต้องมาทำอะไรเพื่อพ่อเลยนะ พ่อกับแม่เราคอยดูแลช่วยเหลือกันมาตลอด มีแต่เองนั่นแหละที่มัวแต่ทำงาน จนไม่แหกตาดูเลยว่าแม่เขาเป็นห่วงเองแล้วก็เครียดแค่ไหน เมื่อไหร่เองจะรู้ตัวสักทีฮะ นายผินต่อว่าลูกชายด้วยความโกรธและผิดหวัง ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็พยายามพูดดีๆกับลูกชายมาตลอด และนายผินก็หันไปตำหนิลูกสะใภ้ที่เอาแต่ใจตัวเองและเอาแต่เข้าข้างสามีทุกเรื่อง แทนที่จะคอยช่วยเตือนกันเวลาอีกฝ่ายทำผิด เอ็งสองคนน่ะบ้างานจนไม่รู้จักแบ่งเวลา ไม่รู้จักแยกแยะอะไรเลย พอเครียดเรื่องงานก็มาใส่อารมณ์กับพ่อแม่ กับคนในครอบครัว ถ้าพวกเอ็งทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองจริงๆแล้วก็ พวกเอ็งก็ควรหันมาสนใจคนที่เอ็งเรียกว่าครอบครัวบ้างนะ พ่อกับแม่ไม่เคยเรียกร้องเงินทองจากพวกเอ็งเลย พ่อกับแม่แค่อยากได้ลูกคนเดิมกลับคืนมา คำพูดของนายผินทำเอาพงกับเกดรู้สึกจุกจนพูดอะไรต่อไม่ออก ทั้งสองคนมองหน้านายผินแล้วน้ำตาคลอ จะเดินเข้าไปขอโทษนายผิน แต่เขาเลือกที่จะเดินหนีเพราะยังไม่พร้อมที่จะรับฟังอะไรตอนนี้ หลังจากที่นางจิตปลอดภัยแล้ว เธอก็ถูกย้ายมานอนพักฟื้นอยู่อีกห้อง คุณหมอได้บอกกับทุกคนว่านางจิตมีความดันสูง มีความเครียดสะสมและพักผ่อนไม่เพียงพอ จึงอยากให้คนในครอบครัวคอยดูแลเอาใจใส่เธอให้มากกว่านี้ พงมองดูแม่ที่กำลังนอนหลับอยู่ก็รู้สึกสงสารแม่ เขานึกย้อนกลับไปในอดีตตอนที่เขาเคยมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับครอบครัว และตั้งแต่เขาได้ทำงาน ได้เจอสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความกดดันรอบตัว ทำให้เขาอยากได้อยากมีและประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น จึงหมกมุ่นอยู่กับการทำงานจนละเลยพ่อแม่ และกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดในที่สุด ใช้คำพูดทำร้ายจิตใจพ่อกับแม่มาตลอด ทั้งที่พวกเขายังคงเป็นพ่อแม่คนเดิม มีแต่ลูกคนนี้ต่างหากที่เปลี่ยนไป เมื่อนางจิตฟื้นขึ้น พงก็คอยดูแลแม่อย่างใกล้ชิด เขาคิดได้และเสียใจกับทุกสิ่งที่เคยทำไม่ดีเอาไว้กับพ่อแม่ พงกราบขอขมาพ่อแม่ และสัญญาว่าจะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น และเขากับเกดก็ได้ขอโอกาสเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่ จะดูแลพ่อกับแม่ให้มากกว่านี้ พ่อครับ แม่ครับ ผมกับเกดขอโทษจริงๆครับ พวกเราไม่ควรเห็นงานสำคัญกว่าครอบครัวเลย ไม่ควรมองข้ามความห่วงใยที่พ่อแม่มีให้พวกผม ต่อไปผมจะแบ่งเวลาให้ดีกว่านี้ จะทำหน้าที่ลูกให้ดีกว่านี้ ผมกับเกดจะกินข้าวกับพ่อแม่ทุกมื้อเลยนะครับ กับข้าวของแม่อร่อยที่สุด แม่ต้องอยู่ทำกับข้าวให้ผมกินตลอดไปนะ ผมก็จะตอบแทนแม่โดยการให้เวลากับแม่ตลอดไปเหมือนกัน พงน้ำตาไหลแล้วเข้าไปกอดแม่กับพ่อ นางจิตกับนายผินดีใจที่ในที่สุดพวกเขาก็ได้ลูกชายคนเดิมกลับคืนมา และหวังว่าจากนี้ไป ครอบครัวจะกลับมาเข้าใจกันและมีความสุขด้วยกันอีกครั้ง วันเวลาผ่านไป นางจิตกับเกดช่วยกันทำอาหารกันอย่างเพลิดเพลิน เกดตั้งใจเรียนรู้การทำอาหารจากแม่สามี เพราะเธอก็อยากเป็นคนดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับครอบครัว อีกทั้งตอนนี้เกดกับพงก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน จึงทำให้บรรยากาศในครอบครัวไม่เงียบเหงาอีกต่อไป ส่วนนายผินกับพงษ์และหลานชายก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนั่นก็คือการเลี้ยงไก่ในฟาร์ม ซึ่งเป็นกิจการครอบครัวมาตั้งแต่รุ่นปู่ เมื่อถึงเวลาของมื้ออาหาร ทุกคนก็จะมากินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา และมีเวลาพูดคุยกันมากขึ้น ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยกันบ่อยขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เคยห่างเหินก็กลับมาดีขึ้นและเข้าใจกัน พงษ์รู้สึกโชคดีที่เขาคิดได้และมีโอกาสปรับปรุงตัวเอง และเขาตั้งใจแล้วว่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด จะไม่เห็นเรื่องอื่นสำคัญกว่าเรื่องครอบครัวอีกต่อไป จบบริบูรณ์